ใครเคยมีปัญหาในการกำจัดแมลงสาบบ้างไหมครับวันนี้ผมมีวิธีการที่น่าจะได้ผลนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับคือใช้สารเคมีกำจัดแมลงสาบครับเพื่อนๆเคยใช้ไหมครับการใช้ยาฆ่าแมลงเป็นวิธีการกำจัดแมลงสาบตัวเล็กที่ได้ผลดีนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีประสิทธิภาพกับแมลงสาบตัวใหญ่ สังเกตได้ว่าพ่นยาใส่แมลงสาบตัวใหญ่เนี่ยจะไม่ตายทันทีเป็นอย่างนั้นไหมฮะแต่ว่ามันจะวิ่งพล่านไปอีกหลายนาทีเลยแล้วก็ปล่อยมูลเรี่ยราดนะถือว่าเป็นการสั่งทำเสียก่อนตายว่าอย่างนั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามในคนมียาฆ่าแมลงสาบติดบ้านไว้สักกระป๋องนะเพราะว่าสิ่งนี้คืออาวุธชิ้นสำคัญนะครับที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีเมื่อพบแมลงสาบในบ้านหรือว่าช่วยป้องกันไม่ให้แมลงสาบมารุกรานบริเวณที่พ่นยาได้ชั่วคราว หรือว่าใช้กาวดักแมลงสาบนะคือแมลงสาบเนี่ยมักจะออกหากินในเวลากลางคืนนะครับนี่ก็เป็นเวลาที่เหมาะสมในการใช้การกำจัดแมลงสาบด้วยการวางกาวดักโดยใช้อาหารหอมๆนะครับวางล่อบนกาวดักแล้วก็นำไปวางใกล้กับถังขยะหรือว่าในบริเวณที่คาดว่าแมลงสาบจะเดินผ่าน ซึ่งกาวดักจะมีความสามารถนะครับดักเก็บแมลงสาบหลายตัวในคราวเดียวกันและก็อาจจะรวมถึงแมลงหรือว่าสัตว์ไม่พึงประสงค์ชนิดอื่น ที่เดินมาติดกาวด้วย หรือว่าจะใช้มีการเป็นเหยื่อนะฮะล่อแมลงสาบการใช้เหยื่อล่อคือยุทธวิธีกำจัดแมลงสาบให้ตายยกรังเลยฮะโดยการวางเหยื่อล่อให้กับแมลงสาบเนี่ยสักตัวหนึ่งแล้วกันเข้ามากินแล้วก็เดินกลับไปตายในรังจากนั้นนะครับแมลงสาบตัวอื่นๆก็จะเข้ามากินแมลงสาบตัวที่ตายพวกมันก็จะได้รับสารพิษจากเหยื่อล่อเป็นทอดๆแล้วก็พากันตายยกรังภายในไม่กี่สัปดาห์ครับโดยเหยื่อล่อสำเร็จรูปก็มีวางจำหน่ายอยู่ทั่วไปครับหรือว่าจะทำเองจากเบกกิ้งโซดาหรือว่ากรดบอริกก็ได้ใช้สมุนไพรกลิ่นฉุนเข้าช่วย แม้ว่าจะทนทานมานานกว่า210ล้านปีครับแต่ว่าแมลงสาบก็ถูกกำจัดให้พ้นไปจากบ้านได้ด้วยสมุนไพรที่มีกลิ่นฉุนไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หอมใบกระวานสะระแหน่แล้วก็หัวหอมใหญ่เจ้าของบ้านสามารถใช้น้ำมันสกัดหรือว่าน้ำหมักฉีดพ่นรอบบ้านหรือว่าน้ำหมักราดลงท่อน้ำทิ้งก็ได้ สมุนไพรเหล่านี้นะครับจึงควรปลูกไว้ในรั้วบ้านครับเพื่อช่วยรบกับแมลงสาบเป็นอย่างมากนะครับหรือว่าใช้ฝาท่อกันแมลงสาบคือฝาท่อแบบป้องกันแมลงสาบถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยป้องกันไม่ให้แมลงสาบเดินย้อนท่อเข้ามาในบ้านครับ แต่ว่าฝาท่อประเภทนี้ต้องไม่ใช่แค่ตะแกรงเหล็กปิดรูเท่านั้นนะการใช้ฝาท่อป้องกันแมลงสาบให้ได้ผลก็จะต้องใช้ฝาท่อกันแมลงสาบแบบโลหะหรือว่าซิลิโคนที่มีชิ้นส่วนเข้าไปในท่อแล้วก็มีกลไกที่ซับซ้อนนะฮะเพื่อไม่ให้แมลงสาบเดินย้อนขึ้นมารักษาความสะอาดในบ้านนะนี่ก็สำคัญมากเพราะว่าการรักษาความสะอาดในบ้านที่ดีเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการกำจัดแมลงสาบที่ได้ผลดีที่สุดครับ โดยเฉพาะการกำจัดเศษอาหารไม่ให้เหลือตกค้างตามพื้นหรือว่าฝาท่ออ่างล้างจานปิดถังขยะมิดชิดแล้วก็หมั่นทิ้งนอกบ้านเป็นประจำเมื่อสะอาดจนปราศจากแหล่งอาหารของแมลงสาบพวกมันก็จะเข้ามารบกวนในบ้านน้อยลงครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีการกำจัดแมลงสาบที่สามารถช่วยให้บ้านทุกหลังรอดพ้นจากการเป็นศูนย์บัญชาการของกองทัพแมลงสาบนั่นเองนะฮะ